สวัสดีจ้าพี่น้อง ย่าดาวNorway มาและเด้อจ้า มาเด้อมาเข้าป่าวันนี้ มาธุระ เลยเตรียมเสบียงเตรียมของมาพร้อมพี่น้อง มา ก็เลยพอเสร็จจากธุระเสร็จแล้วก็เลยแวะป่าเตรียมของมาพร้อม ไปดูเห็ดดำคือเก่าจ้ะมาที่เก่า มาจ้ะมาลุ้นกันว่ายายจะได้เห็ดดำไหมวันนี้จะมีคนอื่นเก็บไปยังนะจ้ะมันที่เหลือไว้ก็ มันโตยังมาจ้ะไปลุ้นละกันมาละกันนะจ้ะมา ไปตามมาลุ้นละกันจ้ะ
Ta den lille her.
พี่น้องตอนนี้คุณปู่ก็เห็นแล้วจ้ะ เอ๊ะ <laughs> นี่จ้ะ งามอยู่เนาะ นี่จ้ะ อืมเดี๋ยวยาขอถ่ายรูปนี้กันจ้ะ นี่จ้ะอันนี้เราก็เก็บกันได้แหละพี่น้อง เด็ดเอาก็ได้แต่ว่านี่เนาะนี่ เด็ดเอาเลยก็ได้จ้ะนี่ เอาแบบนี้เลยก็ได้ เนาะมันก็ได้ไม่ต้องเอา ไปทิ้งเยอะเนาะจ้ะ กระจับไม่ค่อยถุงมือมันหนา ถุงยางพลาสติกตรงก็ไม่มีขายพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ อันนี้โอ้จะตัดเอาเลยเหรอวะนี่ <laughs> นี่พี่น้อง ดึงให้พี่น้องดูกันเนาะจ้ะ นี่ อันนี้ทำให้ให้พี่น้องดูเฉย นี่จ้ะมันจะเป็นแบบนี้ นี่จ้ะเอาไปไปตั้งกอแบบนี้แล้วก่อนอันนี้ ให้พี่น้องดูเนาะ เด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย นี่เป็นกอกองนี่จ้ะ อันนี้ยากะจิเด็ดเอาเถอะดึงเอาเถอะจ้ะจ้ะนี่ยากะจิดึงเอาหมูนี่ ดึงให้พี่น้องดูได้เนาะ ค่อยๆเก็บกันนี่เลยพี่น้อง ดีกว่าเอาดินไปทิ้งหลายเนาะจ้ะ จงต่อก็ไว้เป็น กันนี่ถ้าเผื่อเชื่อมันจะได้ แผ่ได้เนาะไม่ว่าไง <laughs> จ้ะ โอ้ยนี่ไปคือเก่าพี่น้องเอ้ย ดึงเอาเลย โอ้ยลุกจอยพี่น้อง จ้ะ ถุงมือมันไม่ถนัดพร้อมพี่น้องเอ้ย ถุงมืออันนี้มันหนา มันไม่เหมือนถุงมือพลาสติก ถุงมือพลาสติกมันบาง จ้ะ มันก็ค่อยจะรุดเองมันทั้งควรนะพี่น้อง มันจะรุดติดมือมาคือเก่านะไอ้ขวนมันก็ได้ อ้าวมันค่อยจะรุดมือตามเนาะ นี่พี่น้อง ดอกแรกก็เห็นแล้วจ้ะแต่ว่าก็เท่าเท่าผึ่งหวานอันนี้ โอ้มือนี่จับ นี่จ้ะนี่ไตไม้เถาแล้วให้ดูเฉยเนาะจ้ะเอาไม่ได้ดอกนี่ เถาหมดเลยจ้ะโอ้เสียดายดอกแรกของปีที่ย่าดาวเห็นเห็นเห็ดผึ่งหวานจ้ะ แต่ก็เอาไม่ได้ โอเคไปดูกันจับที่ไปไปดูหาต่อกันเนาะ ข้อที่สามจ้ะ นี่ข้อที่สาม ค่อยงัดเอา ค่อยงัดค่อยแงะ แตกขึ้นเก่าพี่น้องเอ้ย จ้ะ วันนี้เอาไปแกงต้มยำกุ้งพี่น้องอร่อยอร่อย ทานกินดีทั้งบ้านเลยจ้ะ นี่จ้ะ อย่าทำได้ ตัดไปอย่างนี้มันจะได้ง่ายขึ้นจ้ะมันไม่ต้องมานักมากเนาะ ไปต่อกันจ้ะพี่น้อง นี่พี่น้อง กระดาษมันน้อยพูดจ้ะ คัดเอาเนาะ จ้ะ คัดเอาจ้ะ คัดเอาพี่น้อง คัดเอาจ้ะ มองไม่เห็นเนาะ จ้ะ คัดเอา ของชอบพี่น้องเอ้ยก็ต้องคัดเอาอย่างนี้แหละจ้ะ ใครมาทีหลังก็อย่าบ่นเด้อ รอให้มันใหญ่ไหม ใหญ่ไม่ทันดอกจ้ะ ยาก็ที่คัดเอาไปอย่างนี้แหละ คัดที่อันเรากินได้ ที่เหลือก็เผื่อมันจะใหญ่ให้อีกเนาะ หรือว่าไง ยาก็ดึงเอาไปนี่แหละ ไม่เล่าไปหมดดอก โอ้ยเสียดายเด้ ของอร่อยก็ ต้องเอาละจ้ะ มันไม่ทันใหญ่ แต่ที่เราให้ใหญ่ก็ไม่เหลือ พี่น้อง ค่อยเอางี้แหละ อันคัดเอา ดอกน้อยกับคนมาทีหลังก็มันใหญ่ขึ้นก็เก็บได้อีกเนาะ โอเคจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เอ้ยว่าจิเมเอาตั้งกอก็เอาคือเก่าละพี่น้องเอ้ย เพราะมันนั่น ตัดไปเลยจ้ะตั้งนี้ ว่าจะไม่ดึงกอดอก นี่จ้ะ ถุงมือก็ใส่สองอันก็ กดเออกล้องไม่ได้ ใส่ถุงมือก่อนจ้ะ ใส่ถุงมือก่อน จักลื่น <laughs> นะจ๊ะเนาะ โอ้ยตัดหมดเลย แบบนี้มันก็เต็มเร็วพี่น้องเอ้ย ไม่ตัดดีกว่าเนาะจ้ะ มันจะเต็มเร็วพูด นักตะกร้า อยู่ทั้งนา อีกสามสี่กอจ้ะพี่น้อง จ้ะ โอ้ยไม่ไม่ อีกจ้ะ โอ้ย เก็บเอาไงหน่อยเนาะ มันก็จะรุดเป็นพวงคือเก่าพี่น้อง จ้ะ <laughs> จ้ะมันจะได้ไม่ลกบ้านดามจะได้ไม่เอาเชื้อไปทิ้งทั้ง บ้านดานเนาะจ้ะเนาะ เอาแตแบบนี้ไปมันจะได้ไม่นักพร้อม เอาต่อนี่จะเหี่ยหน่อย ขัดอ่อนดอกใหญ่มัน นี่ขึ้นก้อนหน่อยโอ้แตกแตกแตกพี่น้อง จะแตกเด้อของหายาก เฮ้ย จ้ะ ไปทั้งนั้นอีกจ้ะ ที่ยาทิ้งไว้ใหญ่แล้วนู้นเห็นมัน ขัดขั้นต่อจ้ะ พี่น้องมันกงคนบ่ คอมเมนต์มาว่า อย่าดาว เอ๋เห็นตอนเก็บเรื่องหมดแล้ว ใกล้ๆดอกเห็ด นี่จ้ะยาวใกล้ๆเลยยุงก็หลายหลายพี่น้อง ยุงก็หลายจ้ะ งัดเอา ค่อยๆงัดจ้ะ เพื่อจะได้ไม่เอาละ เงาไปทิ้งบ้านเนาะจ้ะเนาะ ตัดกับมือเดียว ดึงเอาง่ายกว่าจะรุดปัดปัดปัด โอ้ยพี่น้องเอ้ย อีกเราตอกเนาะจ้ะเนาะ เอาไปแกง ต้มยำกุ้ง อังว่าอร่อยกันทั้งบ้านเลยยังว่า หอมคือเห็ดเอโคนญี่ปุ่นนั่นน่ะ เรียกเห็ดอะไรเงี้ย จ้ะ จ้ะ ได้หลายกันเลยจ้ะพี่น้องเอางามันไปได้อันสองอันเนาะแต่อันนี้จะไม่เอาไปจ้ะ ไปกันนี่เอา ขัดดึงไปเหงาเขาได้อยู่ตรงนี้ คือเผื่อ เชือกก็ติดไปก็จะได้อยู่นี่เลยแม่เราไม่เอาไปมันเชือกมันจะได้อยู่นี่เนาะจ้ะ <laughs> เหงามันมีเชือกก็ ดึงไป ไม่มีเชือกก็ไม่ต้องเอาไปทิ้งบ้านเยอะ ว่าไหมพี่น้อง <laughs> จ้ะ ไปดูกันจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เออแล้วก็ไปนู่นจ้ะหุ่นหุ่นแล้วเห็นนู่นจ้ะ มาตรงนี้ก็น่าจ้ะเนาะ นี่อันน้อยเขาจ้ะนี่กอน้อยเขายังไม่ขึ้นดี นี่ก็รอยคนกัดไป นี่ยาที่มาเอาอันนี้จ้ะยาจะเอาอันนี้ ยาจะมาเอาอันนี้ตะกร้าก็ตั้งไว้ ถุงมือก็ใส่ได้ข้างเดียวจ้ะ เพราะนี่มันกล่องมันก็ นั่นไม่ได้จ้ะ อู้ยุงก็หลายพี่น้องเอ้ย ยุงหลายหลายจ้ะ พี่น้องเห็นชัดไหมจ้ะ ยุงมันหลาย <laughs> ยุงเต็มตัวเลย อืมไปต่อกันจ้า เอากล่องนี้ก่อนค่อยไปเอากล่องสามปุ่มนุ่นนะจ้ะเนาะ เอากล่องนี้กันจ้ะ โอ้ยยุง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  ยุงพี่น้องเอ้ย ยุงจีหาม พี่น้องตักตะกร้าไว้ตรงนั้น เฮ็ดกันอยู่ตรงนี้จ้ะ ก้อนนี้เด้อ นี่แหละจะเอายากอันก้อนนั่น นี่พี่น้อง ใส่ลงไปจ้ะ อันนี้พี่น้องจะเอายากจ้ะ อืม ใส่ลงไป ใหญ่ดึงหน่อยดึงมันกับรวดเมื่อพี่น้องเพราะว่ามันอยู่กลุ่มเดียวกันจ้ะ แล้วตรงนั้นแยกได้ยากก็ที่แยกไว้ไม่เอาไป ก็อย่าว่ากันเด้อจ้ะเด้อตรงไหนแยกได้ยากก็ที่คัดเอาจ้ะ ตรงไหนมันเป็นกลุ่มเป็นก้อนก็แยกไม่ได้ยากก็ต้องรวบหมดเนาะจ้ะเนาะ อืม ต้องเอาไปอย่างนี้ พี่น้อง มันก็จะรุดไข่ลอยง่ายๆพี่น้อง นี่จ้ะ ยุงก็หลายอะแต่เอ้ย งูชักชาก็ยุงตอมเต็มตัว วันนี้ก็ไม่ได้ชวน ยายอิ๋วมาดอกจ้ะ ยายจุ๋มยายอิ๋วไม่ได้ชวนดอกของนี่ มาธุระเนาะยายอิ๋วเอ้ย ยาดาวมากับคุณปู่ ก็มาธุระก็เลยเตลิดมา เก็บแวะเก็บเห็ด คุณปู่เข้ามาธุระนะ โอ้ยเจ็บก็แหละ มันก็มาค่ำมามืดแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะไปจีไปต่อจ้ะ ไก่มดปลาละการไม่ไหวเอง ค่อยๆเลือกเอาจ้ะ เลือกเอาเนาะ นี่คือนี่คือดอกเถาดอกบานเขาหมดพี่น้อง นี่ เถาหมด ดูเองจ้ะ นี่คือดอกเถาก็เหม็นแล้วมีกลิ่นแล้วเน่า นี่ฉีกมาจะเป็นอย่างนี้จ้ะ ไม่เอา ลูกค้าเขาเถอะนะพี่น้องลูกค้าอันนี้เด้อ เสียดายมาช้าจ้ะ แต่ว่าย่าดามารอบแรกนั่นก็พอกินได้เบิ่งแต่ไม่ได้เอาเนาะ มาเอาหน่อยจ้ะ กินเห็ดเน่าเหม็นหึบเลย ฮะอะไรแก พี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องเราก็มาเล่มเอาจ้ะ เหลือไว้ว่าใครมาเอาก็ไม่รู้เนาะจ้ะเนาะ คนอื่นอาจจะมาเอาก่อนเราก็ได้ ไปจ้ะ ก็ได้หลายขั้นเลยดิ เรียบค่อยแกะไป ของอร่อยเนาะของหายากจ้ะ ดึงเอาดีกว่าได้เก็บพี่น้องฉันว่า นี่จ้ะ ขาใหญ่ นี่ใหญ่ดอกใหญ่ดีจ้ะแต่นี่แต่มันไม่ทันใหญ่ ยังเด็กเบบี้อยู่ อยากคัดอ้าว โอ้ยร่วง ตัวนี้ถูกมันหลายเลยจ้ะไปมันใหญ่ก่อน โอ้ย โอ้ยข้างใต้ดอกใหญ่พี่น้อง ตัวดูขึ้นหัวหน่อยๆแต่ว่า ขาใหญ่ๆ อืม นี่เน่าแล้ว คัดเอานี่จ้ะ นี่จักหน่อย นี่จ้ะ คัดเอาคัดเอา โอ้ยยุงก็พอยุงพี่น้องเอ้ย เฮ้ย เอ๊ะจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง กำลังขึ้นจ้ะตะปุตะปิโอ้ยหุ่นหุ่นหุ่น หุ่นจ้ะ อันเทากับเทาอันขึ้นใหม่ก็ขึ้นแต่มันไม่ได้เวลาจะป่าไม่กว้างเนาะจ้ะเนาะแต่ก็พอได้เก็บจ้ามาน้องเก็บต่อจ้ะ เก็บกันต่อจ้ะ โอ้อันนี้เป็นกออีกแกรุดเป็นกอจ้อย ค่อยเอามาให้มาให้นะก็ขึ้นจ้ะพี่น้อง นี่พยายามไม่ให้ไอ้ ไอ้ เงาก็ขึ้น <laughs> เงาก็ทิ้งไว้นี่ ถ้าเป็นอย่างจริงมันก็ทำไม่ยากหรอกจ้ะ ต่อต่อต่อ ตรงนี้จ้ะนี่ นี่ โอ้ดูก่อนหน่อยนี่จ้ะพี่น้อง ถ้าขึ้นได้นี่เนาะ เงาคือที่เอต้นเกาะเอดอกมันคือ เอดอกขาน่ะคือที่ใหญ่จ้ะแต่เอานี่ก่อน อันทิ้งไว้ก่อนอันที่ว่าเห็นเมื่อกี้ อืม ดูก่อนนี่ จ้ะ โอ้มีฉัน ตรงไหนน้อย โอ้นี่ยังเอาไม่ได้จ้ะไม่เอาดีกว่า จงไว้จงไว้อันน้อยนี่ น้อยอยู่ ขัดเอาตรงนี้ <laughs> ขัดเอาตรงนี้จ้ะ มันน้อยพูด ทั้งทั้งล่างๆอย่าชะล่าใจเด้อพี่น้อง ขาใหญ่ใหญ่เลยดิข้างใต้มันอะ ข้างใต้เขาขาใหญ่อะเก๋ๆ ขาเขาใหญ่เห็นข้างใต้เห็นไหม ขาเขาจะอ้วนจ้ะ ข้างบนดูข้างบนนี่ดูคือเรียบแลไอ้คนก็ติ้วลิ้วเดี๋ยว แต่ถ้าเราหนึ่งออกมาแล้วขาใหญ่ไปเริ่ม ข้างใต้น่ะ น้อง ขาใหญ่จ้ะ เดี๋ยวจะงัดอันนี้ให้ดูพี่น้องโอ้ย นี่จ้ะ ขาเขาก็โออยู่นะ จ้ะนั่นน่ะอ้วนดีกันขาก็น่ะ ขาสั้นๆดอกแต่ว่าก็อ้วนอ้วน เอ้ย โอ้ยหัก อยู่ไกลโพดดึงไม่ขึ้น จ้ะ จ้ะพี่น้อง เก็บต่อจ้ะ อันนี้มีงามดอก แต่ก็เอาจ้ะ โอ้ย จะติดไปต่อมันอะ ต่อจะออกไปได้ <laughs> ไม่ให้ไปนะเนาะ ตะกร้าอยู่ไกลก็เยอะเลยพี่น้อง จ้ะ อึ๊บอุ้ย จ้ะ พี่น้องดูผึ้งหวานนั่นจ้ะ นี่ กิน เถาหมดเลยเนี่ย ผึ้งหวานเถาแล้วจ้ะ เอ้ยเนาะ เถาแล้ว โอ้เห็นสามดอกแล้ววันนี้ ผึ้งหวานแต่เถาหมด เถาหมดจ้ะ เสียดายจ้ะ ไม่เอาจ้ะ ผึ้งหวานผึ้งหวานแต่เถา ไก่จะหมดแล้วพี่น้อง ตอนนี้เราก็เล็มเอาแล้วพี่น้อง ได้เล็มเอาแล้วจ้ะเพราะมันหมดมองไอ้ปวกใหญ่ๆแล้ว กอใหญ่ๆหมดแล้ว นี่ก็เล็มนี่ได้ครับ ไปรด ว่าจะ ไปทางไหนก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่จ้ะ อย่าไม่ทลายดอกขออย่าเป็นดิน โอ้งามพี่น้องอันนี้งามจ้ะขาโบ้เลย ขาใหญ่ดีจังนี่ มันก็ต้องอ่อนๆครับนี่เนี่ยยาว่าอร่อยดี เท่าหลายมันเหนียวจ้ะ แบบนี้กำลังดีเลย เป็นหญ้าเป็นสลายแป๊บเดียวเราก็ออกได้ แต่เป็นดินแล้วมันยังลำบาก คุณปู่นั่งรอก็ก็วิ่งออกกำลังกายพร้อม นั่งรอไม่ไหว เราอยากออกกำลังกาย อืม ต่อจ้ะ พี่น้อง คลิปนี้ก็จะจบแค่นี้จ้ะเห็ดมัน นั่นแหละมีหน่อยเนาะจ้ะเนาะ คลิปเก็บเห็ด ดำฝรั่ง Norway ทางเหนือจ้ะงั้นก็เอาไว้แค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจ และทุกการติดตามจ้าขอบคุณมากจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้านอนหลับฝันดี ฝันว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็ให้ได้จริงๆเด้อจ้าเด้อทุกคู่ทุกคนจ้าหวัดดีติหวัดดีอีกครั้งจ้าหวัดดีจ้า